สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้คลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ สี่สิบแปด โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับ จากร้านคูณทรัพย์พาณิชย์นะครับอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความกรุณากับทางร้านมาโดยตลอดนะครับ อ่าเป็นรุ่น สี่สิบแปด โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับ เป็นตัวเก่งของร้านเลย เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ทนนะครับ รุ่นที่ทนมีถึง หกพัน วัตต์เลยนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดครับ อุปกรณ์ให้ครบชุดเลย มีสายไฟสายต่อพ่วงแผ่นนะครับ สายอนุกรมแบตมีให้ครบชุดนะครับ มีให้ครบชุดเลย แล้วก็ในส่วนของการต่อใช้งานนั้นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ต่ออนุกรมกันไม่เกิน สาม แผ่นนะครับ แล้วเอามาขนานกัน สาม ชุด เป็น เก้า แผ่นนะครับ แบตเตอรี่อนุกรมไม่เกิน สี่ ลูกนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สายที่อยู่ด้านขวาต่อเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ดำต่อดำแดงต่อแดง สายปลั๊กเสียบเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์ด้านบนนะครับ ไปเสียบรอได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบรกเกอร์เปิดอันดับที่หนึ่งแล้วก็เปิดอันดับที่สองนะครับ มีคู่มือบอกทุกจุดนะครับ สายที่เข้ามาจากการไฟฟ้าเข้าด้านขวานะครับ ด้านขวาของตัว เอ ที เอส นะครับ ด้านซ้ายจะมาจากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ด้านซ้ายจะมาจากตัวอินเวอร์เตอร์ เวลาอินเวอร์เตอร์ไฟดับนะครับ จะสับไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาจ่ายเลยนะครับ เพื่อเป็นการใช้งานโหลดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สมมุติว่าผมปิดตัว เอ ที เอส นะครับ ปิดตัวอ่าปิดตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เอ ที เอส ก็จะสับไฟให้นะครับ ผมเปิดอินเวอร์เตอร์ใหม่นะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ใหม่ ครับ อ่า เอ ที เอส ก็จะสับให้เลยนะครับ ประมาณหนึ่งวิ พอต่อทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ย จะมีรูปแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นนะครับ จะบอกโวลต์ของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็กระแสชาร์จ แล้วก็ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ หกสิบ แอมป์นะครับของทางร้าน ต้องขอขอบพระคุณนะครับร้านคุณทรัพย์พาณิชย์สั่งมาจากอำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณครับ